โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ภายใต้การบริหารงานโดย นายอรุณโรจน์วันเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 125 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 18 คน โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาพื้นฐานแก่ผู้เรียน ด้านที่ 2 มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มาจัดกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เริ่มตั้งแต่การระดมความคิดของนักเรียนในแต่ละชั้น โดยให้สะท้อนปัญหาด้านพฤติกรรม หรือสิ่งที่อยากแก้ไขอย่างเร่งด่วน ช่วยกันออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ภายใต้การให้คำปรึกษาแนะนำ กำกับดูแลของครูประจำชั้น โรงเรียนได้ใช้กระบวนการบริหารงาน รูปแบบโพพอเพียงโมเดล มาบูรณาการเข้ากับกิจกรรม 18 กิจวัตรความดีในรอบวัน สร้างคนดีตามวิถีพจล P Plan คือการวางแผนร่วมกัน P Participation คือกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา P Productive คือผลลัพธ์ 18 กิจวัตรความดี พัฒนานิสัยในรอบวัน โบสีสร้างวิถีประชาธิปไตย พูดจาสุภาพยิ้มง่ายไหว้งาม โบเก๋สร้างเสน่ห์น่ารัก ออมวันละนิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขวดน้ำหนึ่งใบสร้างวินัยเกินร้อย มดแดงไม่แซงคิว รองเท้าเข้าที่ สมาธิสร้างปัญญาพัฒนาพจลวัยใส เสียงสวยด้วยอาขยาน เรียนแบบใช้หัวใจฟัง เขียนสวยรวยคำอ่าน เก็บได้ให้คืน ห่างกันสักพักนะที่รักของฉัน ลุกปุ๊บ เก็บปั๊บ ตัวไปน้ำไม่ไหลไฟต้องดับ ห้องน้ำสะอาดสวยด้วยน้ำใจจิตอาสา สหกรณ์ไร้คนขายได้คุณธรรม หยุดสักนิด คิดก่อนทิ้ง ผลการดำเนินงาน นักเรียน 125 คน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตามข้อตกลงในโรงเรียน มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับคุณภาพดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 92.40